กำลังเป็นที่สนใจสำหรับผู้กำกับการหนุ่ยพันตำรวจเอกวทัญญูวิทยผโลทัยหลังล่าสุดได้กลับอารักขานายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ เศรษฐาทวีสิน โดยผู้กำกับการหนุ่ยเคยเป็นอดีตนายตำรวจติดตามนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนายทักษิณชินวัตรเรียกได้ว่าเป็นนายตำรวจคู่ใจตระกูลชินวัตรโดยผู้กำกับการหนุ่ยกลับมาอยู่วงการสีกากีอีกครั้งหลังมีคำสั่งให้ขยับเป็นรองผู้บังคับการกลุ่มงานผู้เชี่ยวชาญการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาลรองผู้บังคับการกชข.ในแวดวงการเมืองรู้กันดีว่าผู้กำกับการหนุ่ยเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ตระกูลชินวัตรไว้ใจมากที่สุดเนื่องจากผู้กำกับการหนุ่ยเคยเป็นบอดี้การ์ดคู่ใจของทั้งนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ในช่วงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยวันนี้เราจะพาไปเปิดอายุจริงผู้กำกับการหนุ่ยอารักขาคู่ใจตระกูลชินวัตรเกิดเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปีจบนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบเก้า บรรจุครั้งแรกในกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนผู้กำกับการหนุ่ยเข้ามาอยู่ในทีมอารักขาทักษิณในช่วงปลายรัฐบาลก่อนถูกพิษรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทำให้ผู้กำกับการหนุ่ยโดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียาเวทเซ็นคำสั่งย้ายไปเป็นสวสปสภ.กรงปีนังจังหวัดยะลาเรียกได้ว่าชีวิตของเขานั้นน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว